สวัสดีเด็กๆทุกคนนะคะ วันนี้นะคะพบกับคลิปที่สองนะคะในวิชาประวัติศาสตร์นะคะ วันนี้คุณครูเมย์จะมาสอนเกี่ยวกับเรื่องหลักฐานทางประวัติศาสตร์นะคะ โดยหลักฐานทางประวัติศาสตร์หมายถึงร่องรอยการกระทำของคนในอดีตนะคะ โดยมีวิธีการแบ่งประเภทได้หลายแบบอย่างเช่นนะคะ หนึ่ง แบ่งตามลายลักษณ์อักษรนะคะ กับสอง แบ่งตามช่วงเวลานะคะ โดยแบ่งตามลายลักษณ์อักษรเนี่ยนะจะแบ่งเป็นสองประเภทด้วยกันก็คือหลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษรกับหลักฐานที่ไม่เป็นลายลักษณ์อักษรนะคะ หลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษรนะคะ คือหลักฐานที่มีการบันทึกไว้เป็นลายลักษณ์อักษรลงบนวัสดุต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นแท่งหินนะคะ ใบลาน กระดาษนะคะ หรืออาจจะเป็นพงศาวดารก็ได้นะคะ แต่หลักฐานที่ไม่เป็นลายลักษณ์อักษรเนี่ยนะคะ คือหลักฐานที่ไม่ได้เป็นการบันทึกเป็นลายลักษณ์อักษรเลย อย่างเช่น โบราณวัตถุโบราณสถานนะคะ เครื่องมือเครื่องใช้ต่างๆนะคะ โครงกระดูกมนุษย์นะคะ ภาพถ่ายแถบบันทึกเสียงนะคะ หลักฐานเหล่านี้นะคะ สามารถให้ข้อมูลทางประวัติศาสตร์ได้เป็นอย่างดีนะคะ สอง แบ่งตามช่วงเวลาได้แก่หลักฐานชั้นต้นกับหลักฐานชั้นรองนะคะ หลักฐานชั้นต้นหมายถึงหลักฐานที่เป็นเหตุการณ์ภาพถ่ายสิ่งของเครื่องใช้นะคะ สิ่งก่อสร้างหรือข้อมูลที่เขียนขึ้นโดยผู้ที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์โดยตรงนะคะ สอง หลักฐานชั้นรองหมายถึงหลักฐานที่เขียนขึ้นในภายหลังโดยอาศัยคำบอกเล่าหรือข้อมูลจากหลักฐานชั้นต้นนั้นเองนะคะ นะคะ เดี๋ยวคุณครูจะให้เด็กๆดูคลิปวิดีโอนะคะ เกี่ยวกับหลักฐานทางประวัติศาสตร์นะคะ ว่าเป็นอย่างไรนะคะ
หลักฐานทางประวัติศาสตร์ไทย เมื่อศึกษาหนังสือประวัติศาสตร์ไทย มักจะพบว่ามีเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ไทยอยู่หลายเรื่องที่ผู้ศึกษาต้องการรู้ในรายละเอียด แต่หาคำตอบได้ค่อนข้างยากว่าทำไมจึงเป็นเช่นนั้น ปัญหาดังกล่าวเกิดจากการมีหลักฐานและข้อมูลทางประวัติศาสตร์ค่อนข้างน้อย อย่างไรก็ตาม แม้หลักฐานทางประวัติศาสตร์ไทยที่เป็นลายลักษณ์อักษรจะมีอยู่ไม่มาก แต่เราก็สามารถใช้หลักฐานทางประวัติศาสตร์อื่นๆ มาช่วยในการทำการศึกษาค้นคว้าได้ เช่น หลักฐานของชาวต่างชาติที่บันทึกเรื่องทางประวัติศาสตร์ไทยไว้ รวมทั้งหลักฐานประเภทโบราณสถาน โบราณวัตถุ ภาพถ่าย หรือหลักฐานทางโบราณคดีเป็นต้น ซึ่งทำให้ประวัติศาสตร์ไทยมีความสำคัญและทรงคุณค่าแก่การศึกษาต่อไป หนึ่ง ลักษณะของหลักฐานทางประวัติศาสตร์ไทย หนึ่ง หลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษร คือหลักฐานที่มีการบันทึกเป็นลายลักษณ์อักษรลงบนวัสดุที่คงทน เช่น แผ่นหิน ใบลาน กระดาษ เป็นต้น ซึ่งจะกล่าวพอสังเขป หนึ่ง จารึกหรือจาน มีอยู่หลายลักษณะที่สลักเป็นตัวอักษรลงบนแผ่นหรือแท่งหิน เรียกว่าศิลาจารึก จารึกลงบนแผ่นทองคำ เรียกว่าจารึกลานทอง จารึกลงบนแผ่นเงิน เรียกว่าจารึกลานเงิน ที่จารลงบนใบลาน เรียกว่าหนังสือใบลาน และยังมีการพบจารึกที่ฐานพระพุทธรูปอีกด้วย สอง พระราชพงศาวดาร เป็นการจดบันทึกเกี่ยวกับเรื่องราวของพระมหากษัตริย์ โดยเขียนลงบนสมุดไทยหรือกระดาษของไทยที่ใช้กันในสมัยก่อน เช่น พระราชพงศาวดารกรุงศรีอยุธยา ฉบับหลวงประเสริฐอักษรนิต หรือเรียกสั้นๆว่า ฉบับหลวงประเสริฐ ซึ่งถือเป็นพระราชพงศาวดารที่เก่าแก่ที่สุดที่มีเหลืออยู่จนถึงปัจจุบัน พระราชพงศาวดารกรุงศรีอยุธยา ฉบับ British Museum ตั้งชื่อตามสถานที่พบคือ British Museum กรุงลอนดอน ประเทศอังกฤษ พระราชพงศาวดารฉบับพระราชหัตถเลขา เพราะมีพระราชหัตถเลขาของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวปรากฏอยู่ เนื่องจากทรงร่วมชำระด้วย พระราชพงศาวดารกรุงรัตนโกสินทร์ รัชกาลที่หนึ่ง รัชกาลที่ห้า เป็นต้น สาม ตำนาน หมายถึงการเล่าเรื่องประวัติความเป็นมาของบุคคล โบราณสถาน โบราณวัตถุในอดีตที่สืบทอดต่อกันมา โดยการบอกเล่า จดจำ และมีการจัดบันทึกเป็นลายลักษณ์อักษรไว้ในภายหลัง สำหรับเรื่องราวที่เล่ามีทั้งเกี่ยวกับพระพุทธศาสนา เช่น ตำนานมูลศาสนา สังคีติยวงศ์รัตนพิมพวงศ์ หรือตำนานพระแก้วมรกต สิหิงคนิทาน หรือตำนานพระพุทธสิหิงค์ หรือเกี่ยวกับบุคคลและสถานที่ เช่น ตำนานจามเทวีวงศ์ ตำนานเมืองเงินยางเชียงแสน ตำนานอุรังคธาตุ หรือตำนานพระธาตุพนม หรือเกี่ยวกับนิทาน ความเชื่อ เช่น เรื่องพระร่วง ท้าวแสนปม เป็นต้น สี่ เอกสารส่วนบุคคล เป็นบันทึกส่วนตัวของผู้ที่เกี่ยวข้อง หรือผู้รู้เห็นเกี่ยวกับเหตุการณ์นั้นๆ ถือว่าเป็นเอกสารทางประวัติศาสตร์ที่มีประโยชน์มาก เอกสารส่วนบุคคลที่สำคัญ เช่น จดหมายเหตุพระราชกิจรายวัน พระราชกิจรายวันในรัชกาลที่ห้า จดหมายเหตุความจำของกรมหลวงนรินทรเทวี และบันทึกของคณะราษฎรหลายท่านที่เกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนแปลงการปกครอง พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า เป็นต้น ห้า หนังสือราชการ เป็นเอกสารที่เกี่ยวข้องกับการบริหารราชการ เช่น หมายรับสั่ง หนังสือราชการ รายงานการประชุมต่างๆ พระบรมราโชวาท เป็นต้น ซึ่งล้วนแล้วแต่มีความสำคัญ เพราะเป็นบันทึกของผู้ที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์โดยตรง หนังสือราชการดังกล่าว ส่วนใหญ่เป็นของสมัยรัตนโกสินทร์เกือบทั้งสิ้น หก บันทึกของชาวต่างชาติ เป็นเอกสารของชาวต่างชาติที่เขียนหรือบันทึกเกี่ยวกับเมืองไทย อาจอยู่ในรูปของบันทึกประจำวัน การเล่าเรื่อง หรือจดหมายเหตุ โดยบางเรื่องอาจให้ข้อมูลนอกเหนือจากที่มีอยู่แล้ว หรือบางเรื่องอาจเป็นการเสริมข้อมูลที่ไทยมีอยู่ เช่น บันทึกของชาวต่างชาติ ไม่ว่าจะเป็นบันทึกของจีน โปรตุเกส ฝรั่งเศส อังกฤษ ญี่ปุ่น รายงานของพ่อค้า นักการทูต นักผจญภัย หมอสอนศาสนา เช่น จดหมายเหตุลาลูแบร์ของซิมองเดลาลูแบร์ ราชทูตฝรั่งเศสที่เข้ามาในเมืองไทย สมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราช เล่าเรื่องกรุงสยามของบาทหลวงบาเลกัว มิชชันนารีชาวฝรั่งเศสที่เข้ามาเผยแผ่คริสตศาสนาในสมัยรัชกาลที่สามและรัชกาลที่สี่เป็นต้น สอง หลักฐานที่ไม่เป็นลายลักษณ์อักษร ส่วนใหญ่เป็นหลักฐานประเภทโบราณสถาน โบราณวัตถุ เช่น โบสถ์ วิหาร โครงกระดูกมนุษย์ เครื่องมือเครื่องใช้ต่างๆ เป็นต้น ซึ่งจัดว่าเป็นหลักฐานที่มีคุณค่าและสามารถให้ข้อมูลทางประวัติศาสตร์ได้เป็นอย่างมาก ในปัจจุบัน ความเจริญก้าวหน้าทางเทคโนโลยีมีมากขึ้น และมนุษย์รู้จักนำเอาเทคโนโลยีอันทันสมัยเหล่านี้มาใช้ในการบันทึกเหตุการณ์ต่างๆ สถานที่ทั้งที่เป็นภาพเสียง หรือทั้งภาพและเสียง เช่น ภาพถ่าย แถบบันทึกเสียง วีดีทัศน์ รายงานข่าวของสื่อมวลชน เป็นต้น ซึ่งจัดว่าเป็นหลักฐานที่ให้ข้อมูลที่เชื่อถือได้ และสามารถเก็บรายละเอียดของเหตุการณ์ สถานที่ได้เป็นอย่างดี ก็สามารถนำมาใช้เป็นหลักฐานทางประวัติศาสตร์ได้เช่นเดียวกัน สอง ประเภทของหลักฐานทางประวัติศาสตร์ไทย หลักฐานทางประวัติศาสตร์แบ่งเป็นร่องรอยของมนุษย์ที่หลงเหลืออยู่จากอดีต หลักฐานทางประวัติศาสตร์มีทั้งวัตถุ เอกสาร จารึก โดยแบ่งออกเป็นสองประเภทดังนี้ หนึ่ง หลักฐานขั้นต้น หรือหลักฐานปฐมภูมิ คือหลักฐานที่เป็นของร่วมสมัย เช่น เอกสารหรือบันทึกที่เขียนขึ้นโดยบุคคลที่มีความเกี่ยวข้องหรือรู้เห็นเหตุการณ์ รวมทั้งมีส่วนร่วมในเหตุการณ์นั้นโดยตรง เช่น ภาพถ่ายวัตถุร่วมสมัย เช่น โบราณวัตถุ เครื่องมือเครื่องใช้ จารึกเป็นต้น สอง หลักฐานชั้นรองหรือหลักฐานทุติยภูมิ คือหลักฐานที่เขียนขึ้นภายหลังจากเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้น โดยผู้บันทึกได้ยินคำบอกเล่าผ่านบุคคลอื่น หรือเป็นหลักฐานที่เขียนขึ้นโดยบุคคลที่อาศัยข้อมูลจากหลักฐานชั้นต้น เช่น หนังสือ งานวิจัย บทความ รวมทั้งหลักฐานที่ไม่ใช่ลายลักษณ์อักษร เช่น ภาพยนตร์ ละคร ข่าวโทรทัศน์ เป็นต้น อาจกล่าวได้ว่าหลักฐานทั้งสองประเภทนี้สามารถใช้เป็นข้อมูลได้ทั้งหลักฐานชั้นต้นและหลักฐานชั้นรอง ซึ่งในการศึกษาค้นคว้าหลักฐานจะต้องมีการตรวจสอบและประเมินความน่าเชื่อถือของหลักฐานนั้นๆเสียก่อน เนื่องจากหลักฐานทั้งสองประเภทอาจให้ข้อมูลที่คลาดเคลื่อนและบิดเบือนไปจากความเป็นจริงได้ สาม ความสำคัญของหลักฐานทางประวัติศาสตร์ไทย แม้ว่าหลักฐานทางประวัติศาสตร์จะไม่ค่อยสมบูรณ์ แต่ก็มีความสำคัญต่อการศึกษาประวัติศาสตร์ไทยมาก เพราะหลักฐานข้อมูลทั้งหลายทำหรือเขียนขึ้นโดยผู้ที่เกี่ยวข้องโดยตรง หรือมีความใกล้ชิดกับเหตุการณ์ หรือเรื่องราวทั้งหลายที่เกิดขึ้น นอกจากนี้หลักฐานข้อมูลเหล่านั้นยังสะท้อนให้เห็นโลกทัศน์ วัฒนธรรมประเพณี ตลอดจนความเชื่อของคนในสมัยก่อนด้วย ดังนั้นจึงเป็นเรื่องที่ทุกคนควรจะช่วยกันเก็บรักษาหลักฐานทางประวัติศาสตร์ไว้ให้ดี รวมทั้งช่วยกันสืบค้นว่ายังมีหลักฐานของไทยเก็บไว้อยู่ที่ใดอีกหรือไม่ สำหรับหลักฐานของชาวต่างชาติที่เกี่ยวข้องกับประวัติศาสตร์ไทยก็สามารถให้ข้อมูลที่หลากหลายมากกว่าพงศาวดารหรือตำนาน แต่ถึงแม้จะมีความสำคัญมากเพียงใดก็ตาม เมื่อนำมาใช้เป็นหลักฐานทางประวัติศาสตร์ไทย ก็ควรคำนึงว่า ชาวต่างชาติมีความแตกต่างจากคนไทย ทั้งทางด้านศาสนา วัฒนธรรม ประเพณี โลกทัศน์ วิถีชีวิต ด้วยเหตุนี้ เรื่องที่ได้มีการบันทึกไว้ จึงเป็นมุมมองของชาวต่างชาติที่แตกต่างไปจากคนไทย สี่ แหล่งรวบรวมหลักฐานทางประวัติศาสตร์ไทย แหล่งรวบรวมหลักฐานทางประวัติศาสตร์ไทยที่สำคัญคือ สำนักหอจดหมายเหตุแห่งชาติ ซึ่งรวบรวมเอกสาร ตัวเขียนที่เป็นสมุดฝรั่ง ภาพถ่ายเก่า ส่วนสำนักหอสมุดแห่งชาติเป็นที่เก็บเอกสารตัวเขียนที่เป็นสมุดไทย พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติ ทั้งในพระนครและต่างจังหวัด เป็นสถานที่ที่มีศิลาจารึก โบราณวัตถุ ศิลปวัตถุเก็บไว้จำนวนมาก นอกจากนี้ หอสมุดกลางของมหาวิทยาลัยต่างๆ บางแห่งก็มีหลักฐานทางประวัติศาสตร์เก็บไว้เช่นกัน หลักฐานทางประวัติศาสตร์ไทย ส่วนหนึ่ง มีการพิมพ์เผยแพร่โดยหลายหน่วยงาน เช่น กรมศิลปากร คณะกรรมการชำระประวัติศาสตร์ไทย สมาคมประวัติศาสตร์ในพระราชูปถัมภ์ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี สำนักพิมพ์มหาวิทยาลัยต่างๆ การใช้หลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่เป็นหลักฐานชั้นต้นใช้ได้สะดวกพอควร แต่บางส่วนอาจใช้จากฉบับสำเนา เพราะต้นฉบับเดิมกระดาษกรอบและขาดง่าย ดังนั้นการใช้จึงต้องระมัดระวังและต้องช่วยกันถนอมรักษา เพราะหลักฐานเหล่านี้เป็นสมบัติที่สำคัญของชาติที่ไม่สามารถจะหาใหม่มาทดแทนได้
สำหรับการบ้านนะคะครูเมย์จะให้เด็กๆทำในกิจกรรมพัฒนาการเรียนรู้ที่สองนะคะ ข้อที่หนึ่งแล้วก็ข้อที่สองนะคะ โดยการบ้านอันนี้นะคะ คุณครูให้เด็กๆส่งในวันเปิดเทอมนะคะอ่ะแล้วอย่าลืมดูแลตัวเองนะคะ สวัสดีค่ะ